คนที่เกิดราศีกันย์ เมษ เมถุน มีน มังกร กรกฎ และชาวราศีธนูค่ะ ฟังให้ดีนะคะ เพราะว่าดวงของคุณนะคะ เป็นดวงของคนขยันค่ะ อยู่นิ่งไม่ได้ ความเหนื่อยทั้งหมดนี้นะคะ ไม่เสียเปล่า เพราะจะทำให้คุณมั่นคงและร่ำรวยค่ะ และคำทำนายนี้เป็นของอาจารย์เบิร์ตธีรพงศ์ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาเรามาเริ่มฟังกันต่อนะคะ ทั้ง 7 ราศีดังต่อไปนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ เมษ เมถุน มีน มังกร กรกฎ และชาวราศีธนูค่ะ ดวงนี้นะคะ ขยันแบบสุดๆนะคะ พูดได้เลยว่า 7 ราศีคิดเร็วทำเร็วไม่ชอบอยู่ว่างๆ หัวคิดแต่เรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องอนาคตอยู่เฉยๆแล้วรู้สึกเสียเวลาค่ะ ต้องหาอะไรทำอยู่ตลอดเรียกได้ว่าหาทำได้เลยค่ะ ไม่เคยกลัวว่าเหนื่อย ไม่เคยกลัวลำบากนะคะ แต่กลัวที่สุดก็คือกลัวพ่อแม่ลำบากค่ะ คือกลัวว่าชีวิตไม่มั่นคง พอที่ผ่านมานะคะ ต้องพึ่งพาตัวเองอยู่ตลอดนะคะลุยเองทุกอย่างไม่มีคำว่ารอสำหรับชาวราศีทั้ง 7 ราศีนี้นะคะ แต่จะบอกว่าขอให้มั่นใจไว้ก่อนค่ะ เพราะว่า คุณนะคะ ความเหนื่อยทั้งหมดนี้นะ จะไม่เสียเปล่าแน่นอนค่ะ เพราะช่วงนี้ดวงของคุณกำลังแรงเลย จะมีข่าวดี เรื่องเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ มีโอกาสสำเร็จงานดีขึ้น รายได้มากขึ้นค่ะ ชีวิตกำลังเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีนั่นเองค่ะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานนะคะ ใครที่กำลังหมด passion หรือกำลังหางานใหม่อยู่ ดีเลยค่ะ เป็นช่วงที่เหมาะสมเลยหรือว่าใครนะคะที่กำลังสำหรับใครที่อยู่ที่เดิมนะคะ ก็มีคำแนะนำจากอาจารย์มาด้วยนะคะว่าลองทำธุรกิจเสริมดูทำมาค้าขายนะคะ ขยับขยายงานเดิมให้เติบโตขึ้นนะคะ จะช่วยให้มีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางมากยิ่งขึ้นค่ะ ถือว่าช่วงนี้เหมาะสมเลย ส่วนเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินก็ต้องบริหารให้ดีค่ะ อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะ ต้องจัดการให้ดีค่ะ ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป และที่สำคัญนะคะ พูดกับตัวเองไว้เยอะๆค่ะ ขอให้รวย ขอให้เงินทองเข้ามา ขอให้โชคดีค่ะ การที่เราพูดคำพวกนี้นะคะ จะส่งเสริมพลังบวกให้กับเรานะคะ ถ้าคิดดีพูดดีทำดีดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา คุณจะปังแน่นอนค่ะ และนี่คือคำทำนายของอาจารย์เบิร์ตธีรพงศ์นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลย มาสรุปสั้นๆง่ายๆนะคะ คนที่เกิดราศีกันย์ เมษ เมถุน มีน มังกร กรกฎ ธนูนะคะ ทั้ง 7 ราศีดังต่อไปนี้ ดวงของคุณนะคะ ใครตรงบ้างที่ฟังมาอ่ะ ช่วงนี้นะคะก็คือ คิดดีทำดีพูดดีขยันหมั่นเพียรนะคะ ดวงเฮงดวงรวยแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบฟังคำนายดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจดวงD นะคะสำหรับครั้งหน้าดวงไหนเฮงดวงไหนปังเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ